สวัสดีค่ะ เดี๋ยววันนี้จะพามาชมสวนนะคะ จะมาชมสวนกาแฟนะคะ เป็นสวนกาแฟของสวนเกษตร 2000 นะคะ อยู่ที่ตำบลหนองบกค่ะ อันนี้ก็เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้านะคะ เพราะว่าแถวนี้จะปลูกได้เฉพาะพันธุ์นี้นะคะ อันนี้ลูกเริ่มเป็นแล้วนะครับท่าน นี่กาแฟปลูกได้นะครับ อุบลก็ปลูกกาแฟได้ นี่เห็นไหมครับ ลูกดกเลย นี่เป็นถึงพื้นเลยครับ นี่ลูกกาแฟตอนนี้ยังไม่สุกนะคะ ตัวกาแฟเนี่ยถ้าเกิดว่าสุกแล้วก็ทางสวนเขาก็จะเอาไปทำเป็นกาแฟนะครับ กาแฟขายให้กับลูกค้า นี่เริ่มสีเหลืองๆขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวให้ดูนะคะว่ามันงามไหม นี่เห็นไหมมันปลูกอยู่กับใต้ต้นกล้วยนะครับ นี่งามมากเลยมันอยู่กับใต้ต้นกล้วย นี่ลูกมันก็ดกอยู่นะคะ เนี่ย ไม่ธรรมดานะคะ ลูกดกอยู่ เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อค่ะ นี่อันนี้สุกแล้วนะครับ นี่กาแฟเริ่มสุกแล้ว นี่เห็นไหม นี่กาแฟเริ่มสุกแล้ว นี่ลูกก็ดกใช้ได้อยู่นะเนี่ย เนี่ยกาแฟปลูกร่วมกับพืชอื่นได้เยอะเลย นี่เห็นไหมงามมากเลยจ้า นี่กาแฟเพียบ นี่กาแฟต้นนี้อยู่ใต้ต้นมะพร้าวนะครับ เมื่อวานเจอพายุไปครับ น้ำยังเจิงนองอยู่เลยเนี่ย น้ำเต็มเลย นี่กาแฟนี้อยู่ใต้ต้นมะพร้าว กาแฟมันก็ปลูกแบบว่าไม่ต้องการแสงมาก สามารถที่จะปลูกร่วมกับพืชอื่นได้นะคะ เห็นไหมเนี่ย งามเลย นี่กาแฟอุบลนะครับ งามเลยพันธุ์โรบัสต้า ดูผลดูผล ผลก็ใหญ่อยู่นะ นี่ เห็นไหมผลก็ใหญ่อยู่ บรรยากาศภายในที่เขาปลูกกาแฟนะคะ เขาจะปลูกร่วมๆกับกล้วยค่ะ มีหลายชนิดเลยค่ะ ปลูกทั้งกล้วยทั้ง ทุเรียนทั้งมะละกอ นี่เห็นไหมนี่กาแฟนี่ก็เริ่มเป็นละ เปียกไปหน่อยเข้าไปไม่ถึง เดี๋ยวไปดูต้นอื่นกันต่อค่ะ นี่มาดูต้นนี้ ต้นนี้ก็สุกแล้ว นี่เห็นไหมกาแฟเริ่มสุกแล้วนะคะ นี่ ใช้ได้ใช้ได้ นี่ เห็นไหมกาแฟครับ พามาดูกาแฟอุบลราชธานี เดี๋ยวไปดูต้นนู้นต่อ นี่ ตรงนี้ก็ดกนะครับ นี่เต็มเลย นี่ ต้นมันออกเหลืองๆหน่อยนะคะ พอดีโดนพายุโนรูไปครับ โนรูเล่นงานเอาน้ำเจิงนองไปหมดเลย นี่ น้องกาแฟ นี่ก็ไปแปรรูปเมื่อกี้ชิมไปแล้วใช้ได้เลย กาแฟสดๆจากสวนครับ สวนกับร้านอยู่ติดกันเลย นี่อันนี้ก็อีกต้นหนึ่งนะคะ อันนี้อยู่ข้างต้นมะพร้าว น้ำเพิ่งแห้งไปนะคะเนี่ย พอดีฝนตกไปเยอะ น้ำ เล่นงานแต่ว่าต้นไม้มันอยู่หลายชนิดมันก็อยู่ร่วมๆกันได้นะคะ นี่บรรยากาศร่มรื่นมากเลยครับมีต้นมะพร้าว เดี๋ยวให้มาดูต้นอื่นต่อ นี่ต้นนี้ยังไม่ค่อยอ๋อมีแล้วลูก เนี่ยลูกก็มีแล้ว ต้นนี้งามครับ นี่ต้นนี้งามมาก น้องกาแฟครับ น้องกาแฟไม่ต้องแสงเยอะครับน้องกาแฟ เห็นก็บอกว่ากาแฟปลูกในสวนยางได้นะคะ ยังไม่ได้ลองเลย นี่เห็นไหมสุกละ สุกละ อันนี้พร้อมเก็บแล้วครับ สีแดงๆพร้อมเก็บเพื่อที่ไปเอาไปทำเป็นกาแฟ กินแล้วนะครับ นี่ โรบัสต้ากาแฟปลูกที่อุบล นู่นต้นนู้น อู้ต้นนี้น้ำขังเลย นี่น้ำขังเลยนะครับ เจอพายุก็ไปน้ำขังเลย ลูกสุกเต็มเลยค่ะ เนี่ยเก็บได้แล้ว เป็นกาแฟเป็นพืชคลาสสิกนะคะ ใครๆก็กินกาแฟกันนะคะ มีความต้องการสูงอยู่สำหรับกาแฟ
อันนี้ถามเจ้าของสวนมาแล้วนะคะ ว่าต้นกาแฟต้นนี้อายุเท่าไหร่นะคะเขาบอกว่าต้นกาแฟต้นนี้อายุประมาณ 2 ปีค่ะ จะเห็นได้ว่า 2 ปีนี้ต้นใหญ่มากเลยค่ะ สูงท่วมหัวเลยค่ะ แล้วก็ลูกออกเต็มต้นเลย แสดงว่าแบบกาแฟนี้ก็เป็นพืชที่น่าสนใจมากเลยนะคะ ที่จะปลูกเพราะว่ามันต้องการแสงร่ำไรเราก็ปลูกต้นไม้อย่างอื่นร่วมกับมันได้ก็คือได้ใช้พื้นที่ได้อย่างสูงสุดเลยค่ะ เห็นไหมคะว่าดกโอ้ลูกเต็มๆเลย
นี่มีหลายต้นด้วยกันนะครับ ก็ปลูกไว้เต็มเลย ตรงนี้เนื้อที่10ไร่นะคะ เนื้อที่ของสวนเขา10ไร่ก็จะมีปลูกพืชหลายๆอย่างนะคะ ปลูกด้วยกัน อันนี้ก็คือเป็นกาแฟ กาแฟก็มีกล้วยก็มีนะคะ นู่นต้นกาแฟ กาแฟเต็มเลยค่ะ ดูแล้วนะคะก็คือแถวภาคอีสานก็เราก็ปลูกกาแฟได้นะคะ แต่ว่ากาแฟมันก็ไม่ต้องการแสงเยอะนะคะ เราก็ปลูกร่วมกับตัวอื่นนะคะ เป็นกาแฟพันธุ์โรบัสต้าค่ะ ปลูกเอาไว้กินเองก็ได้นะคะไว้ปลูกไว้แบบว่าแปรรูปเพื่อที่จะทำเป็นน้ำกาแฟ ทำกาแฟกิน อันนี้ก็เป็นแนวคิดที่ดีค่ะ นี่เต็มเลย ถ้าคลิปนี้มีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะทำสาระดีๆมาฝากเรื่อยๆค่ะ